เดินไลฟ์สดนู่นกำลังตักทราย
<laughs> นี่บ้านพี่สาว ดูบ้านพี่สาวหน่อยครับ โชคดีว่าย้ายแม่ไปแล้วนะครับเนี่ย ก็ท่วมสูงกว่าตอนตีสี่ ตีสี่ตีห้านะครับ ที่แอดมินไลฟ์สด ประมาณเกือบครึ่งแข้ง ตรงนี้มันเป็นร่องนิดนึงนะครับ นู้ไกลๆนู่นกำลัง กอกทรายกัน สูบน้ำออกอะเจ๊ ลงบ้างไหมอะ
ลงไปแล้วแหละ ยุบแล้ว แต่เดี๋ยวถ้าทรายมาต้องมาเสริมตรงนี้อีกหน่อย ให้มาเสริมอีกลูกนึง
เออ โหหลังบ้าน
นี่ทรายมันหมดเดี๋ยวมันมาเสริมตรงนี้มันลงตรงนี้ให้หน่อย ไอ้ที่บอกก็ไม่อยู่ไปแล้ว
อ้าวไปไหน
ทำงานต่อ
โอ้ ขยันเถอะวะ
บอกว่าไปแทนเขาไอ้ห่าเอ้ยว่าง
อ๋อคว งกะ <laughs> นี่หลังบ้าน นี่คลองเมื่อวานยังไม่เต็ม อันนี้เป็นคลองเล็กๆนะ เลาะหลังบ้านพี่สาวนะครับ หมู่7 ตำบลบางระกำ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมครับ วัน อังคารที่ 19 ตุลาคม 2564 ครับ มีปลา มีปลา น่าจะเป็นปลาหมอหรือเปล่า ปลาช่อนเล็ก อ๋อ เป็นปลาช่อนเล็ก จะซูมให้ท่านผู้ชมดู หลานแฟนครับ หาเบ็ดหาปืนยิง ไส้เดือนขึ้นมาตายเกลื่อนเลยครับ นี่ครับ เมื่อวานนี้ยังแห้งอยู่เลยครับ ผมเดินมุดเข้าไปตรงตอนู่นนะเมื่อวาน นู่นนะตอดำๆนู่นนะ ประมาณตีสามครับ สอบถามจากผู้นำชุมชนว่าน้ำเริ่มทะลัก เลยแนวป่าไปนี่ก็ถึงแม่น้ำท่าจีนแล้วครับ เจ้าของสวนเขาบอกว่าเขา เสียตังค์ทำพนังกั้นไปหลายหมื่นแล้วครับ สี่ห้า ห้าหกหมื่นได้มั้ง เขาบอกไม่มีใครช่วยเลยเขาก็เลยปล่อยนะครับ ก็เห็นใจกันเนาะ จะรับน้ำคนเดียวก็ไม่ไหว นะครับ ก็ช่วยๆกัน นี่ก็ไม่รู้จะมีปัญหาดราม่าหรือเปล่านะครับ <laughs> เพราะว่า ก็มีบางท่านมาบอกว่า อยู่ฝั่งแม่น้ำก็ต้องทำใจ เขาก็เลยกั้นฝั่งนี้ครับ เพราะเราอยู่ฝั่งทาง ด้านทิศ มันก็ถือว่าเป็นทิศตะวันออกแล้วครับ ทิศตะวันออกทิศเหนือนะ เนี่ยเป็นแนวตลอดแนวเลยนะครับ ที่ผมเคยบอกนะครับ เคยไปไลฟ์สดที่รีสอร์ทครั้งหนึ่งนะครับ นี่ ก็เป็นหลังบ้าน ถ้าปลามันขึ้นมาก็ดีครับ จับไปทำอาหารนะ นี่เป็นหลังบ้านพี่สาวนะครับ องมะพร้าวลอยน้ำ นี่ครับฝั่งนี้ เดี๋ยวเลาะดู รอบบ้าน ไอ้นู้นห้องเช่านู้นท่วมไปแล้วนะครับ ห้องเช่าที่ผมไปช่วยเขายกกระสอบทรายเมื่อเช้า อันนี้พาเลาะดู รอบบ้านพี่สาว นี่ห้องแม่ ห้องนอนแม่ครับนี่ ย้ายแม่ไปอยู่กับพี่สาวอีกคนหนึ่ง ที่อยู่พื้นที่สูงปลอดภัยแล้ว เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้ไม่กี่วันคุณแม่ก็น้ำท่วม นะครับ โอ้ ต้นกระบองเพชร บ้านพี่สาวครับ ทับทิม บ่ายๆน่าจะตกคิดว่า อันนี้สูบออกจากบ้าน แล้วฝนอย่างเดียวยังพอทนนะ ทั้งฝนทั้งเขื่อนนี่ น้ำเขื่อนเนี่ย
วาง
กอกทรายกันอยู่ไกลๆนู่น กำลังช่วยกันกอกทราย เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เวลา 9 โมง 9 โมงเช้า 9 โมงเช้า 9 โมงเช้าของวันอังคารที่ 19 ตุลา 64 เดี๋ยวค่อยมาอัปเดต ส่วนหน้าห้องเช่าผมยังแห้งอยู่นะครับ มากันหมดแล้ว โอ้โห พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ป้ายแดง บ้านใครมีรถเก๋งมอเตอร์ไซค์ก็เอาไปจอดในพื้นที่สูงกันหมดแล้วครับนี่ครับหน้าห้องเช่าผมยัง ปลอดภัย แต่ว่าเนี่ยดูจำนวนน้ำนะ ดูจำนวนน้ำนะตอนนี้มันประมาณนี้นะ ส่วนด้านข้างห้องนะครับอันนี้เป็นคลองเล็กๆนะครับลงไปที่ท่าน้ำ อันนี้ยังเต็มอยู่ อันนี้แห้งๆนี่ห้องเช่า ยังแห้งยังแห้ง รวมถึงฝั่งโน้นเนี่ยเขาก็กั้นไม่ให้น้ำข้ามไป นะอีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางทิศตะวันตกเขายังไม่ให้น้ำข้ามไป ก็ไม่รู้จะสู้กันได้เท่าไหร่ถ้าน้ำไม่มาเพิ่มก็คงจะทนไหวครับแต่ถ้าน้ำมาเพิ่มก็ตัวใครตัวเผือก เป็นกำลังใจให้กันครับเดี๋ยวว่ากันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ